สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หายป่วยแล้วนะคะ หายป่วยปุ๊บทำงานเลย โอเค อ่ะ แป้งก็ไม่ได้เป็นนักพยากรณ์อย่างเดียว มีอาชีพอื่นด้วย นะคะทำงานธุรกิจอื่นๆด้วย อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ มาดูกันพิจิกในปักหลัง พิจิกในปักหลังค่ะ ของกรกฎาคมสองห้าหกสาม ขอดูไพ่พลังงานของคุณเลย ไพ่พลังงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก อือฮึ Four of Wands โอ้ ความสุขเกิดขึ้นกับคุณนะ ความสุขเกิดขึ้นกับคุณนะ จริงๆแล้วอ่ะ ความสุขเกิดขึ้นกับคุณนะ อือฮึ คุณมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่นะจุดจุดนี้นะ อืม อ่ะอ่ะก็มีพลังงานคล้ายๆที่แบบพยพยายามอยากมีความสุข แต่แป้งมองว่าคุณมีความสุขมากกว่าความทุกข์ คุณคิดได้ว่าแบบ เอ้ย โอเค ความสัมพันธ์ตรงจุดนี้คงจะแบบ ไม่แคร์ละนะคะ สถานการณ์ที่พวกคุณเจอเจออะไรกันมาบ้างคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คุณเจออะไรกันมาบ้าง Ace of Swords เป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือค่ะ ไปไปมามากับกลับ ไม่มีคำตอบอะไรใดๆให้คุณชัดเจน คุณถูกขังอยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้มาเนิ่นนานแล้ว คนคนนี้ให้คุณรอนะคะ คุณกับเขาคนละเวกันเลย เขาไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับคุณเลย ไม่แสดงออกอะไรออกมาให้ชัดเจน ให้คุณได้เห็นถึงอนาคตอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ทำทีแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดในความสัมพันธ์นี้ อือฮึ แต่คน อันนี้พูดอีกในกรณีหนึ่งของคนที่ห่างหายกันไปไม่ได้ติดต่อเขามาส่องคุณนะ เขามาแอบมองคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม มี มีการมาส่องมามอง มีการมาส่องมามอง คุณเจออะไรกันมาอีกบ้างชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ สิบไม้เท้าค่ะ แบกไว้แบก แบกแล้วแบก แบกแล้วอีก อะไรนะ แบกแล้วแบกอีกกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ แบกอยู่นั่นแหละนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์เก่าเห็นป่ะล่ะ เพิ่งพูดเมื่อกี้ขึ้นมาเลย Six of Cups นะคะ หกถ้วย ความสัมพันธ์เก่าคุณยังแบกแล้วเก็บเอาไว้ในใจ แต่อย่างที่บอกเขากลับมาส่องคุณ เขากลับมามองคุณ ถามไถ่คุณ ถามข่าวข่าวของคุณนะคะ เขามาถามข่าวข่าวของคุณ อืม กับคนอื่นๆที่เขารู้จัก ที่คนคนนั้นเขารู้จักคุณอะนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ คุณเป็นยังไงกันอีกบ้างนะคะ อือหือ แปดเหรียญ อือหือ คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้คุณถูกคุมขังอยู่ แต่คุณพยายามทำทุกอย่างให้มันมีความสุขถูกไหม อือหือ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันตบมือข้างเดียวไม่ดังนะคะ เอ่อ คุณมีประโยชน์กับเขาในบางเรื่องด้วยใช่ไหม อืม มีผลประโยชน์ มีผลประโยชน์กันเรื่องงานเรื่องเงินป่ะ อือหือ มันก็เลยทำให้คนคนนี้เนี่ย นึกถึงคุณอยู่ ยังอยากพยายามมาส่องคุณว่าคุณเป็นยังไงแบบไหน เหมือนเขาพยายามหาทีท่าเพื่อที่จะเข้ามาคุยกับคุณนะ อือฮึ หา หา หาทาง พูดอย่างนี้ดีกว่า เหมือนหาทางนะคะ ที่จะเข้ามาคุยกับคุณ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ หนึ่งถ้วย โอเค สำหรับคนโสดชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คนโสดไม่โสดแหละ มีคนใหม่เข้ามาใช่ไหม มีคนใหม่คนใหม่ๆเข้ามา แล้วเขาก็ เขาจริงใจ เขาให้ความรู้สึกจริงใจกับคุณนะ แต่บางคนบางกรณีก็ยังเคลียร์ปัญหาของตัวเองยังไม่ได้ อันนี้ในกรณีของดวงบางคน บางท่านนะ โอเคนะ นะคะ อืม แต่ที่รู้คือเขาจริงใจกับคุณนะ เขารู้สึกดีกับคุณ คนสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แต่พลังงานโดยรวมก็คือว่าทั้งคนใหม่คนเก่าอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นความรู้สึกเหมือนนึกถึงคุณ รู้สึกนึกถึงคุณ รู้สึกนึกถึงเหตุการณ์ดีๆที่คุณเคยทำร่วมกับเขา หรือว่าเหตุการณ์ดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขา นะคะ มันทำให้เขานึกถึงคุณ มันเป็นความทรงจำเก่าๆที่กลับเข้ามาในความคิดของเขา ตอนนี้เขากำลังนึกถึงคุณนะคะ อือฮึ The Hermit มันให้คุยกับชาวราศีกันลัคนากันค่ะ เขารู้สึกในความผิดที่ผ่านมา คุณกลับเข้ามาในสัญชาตญาณของเขา The High Priestess คุณกลับ อยู่ๆคุณก็กลับเข้ามาในสัญชาตญาณของเขา นะคะ ถ้าคุณถามว่าเขาจะปล่อยคุณไปไหม ไม่ปล่อยหรอก ถ้าคุณถามว่าบล็อกกันไปแล้วหมอไม่ได้เจอกันแล้ว ไม่ได้สนใจกันแล้ว เขาจะมาถามข่าวเขา ของคุณจากคนที่เคย คนที่เขา คนที่ คุณรู้จัก คนที่คุณและเขารู้จักร่วมกัน <laughs> บางทีหมอก็ใช้คำยาก อืม นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก Ten of Cups The Emperor มันทั้งกุยชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ขออีกสามใบชัดๆแล้วเดี๋ยวจะ โอ้ยเด็กต้องอีกใบหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ความสัมพันธ์นี้โดยสถานการณ์ทั่วๆไปค่ะ คุณเองน่าจะเป็นคนที่ลุกขึ้นมาควบคุมความสัมพันธ์นี้บ้างแล้ว ไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนนะคะ อือฮึ คุณน่าจะหยิ่งๆแล้วล่ะ คือ เฉยๆอะ ไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่า ประมาณนี้แหละนะคะ ไปโฟกัสเรื่องอื่นนะคะ แต่ในใจลึกๆคุณก็ยังรอเขา คุณยังยืนหยัดในใจลึกๆกับการรอเขา แต่อีกทางหนึ่งก็คือว่ามีคนใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณ เยอะแยะมากมายเลย คุณเริ่มที่จะที่จะเปิดใจให้กับคนพวกนั้นเข้ามาลองแสดงความสามารถดู ให้ลองดูดูแลคุณนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณกับเขา ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ มียังเป็นไปไม่ได้เลย ยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนอีกใบหนึ่งเถอะ ให้มันกระจ่าง Ace of Cups คุณมีโอกาสที่จะห่างกับเขาชั่วคราวในช่วงปักหลังนี้ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก เงียบกันไปนะคะ แต่สุดท้ายก็กลับมาไพ่ The Sun ไพ่สรุปสุดท้ายเป็นไพ่ The Sun ความสัมพันธ์นี้ถึงจะหายกันไปแป๊บนึง แต่เดี๋ยวก็กลับมา แต่มันอยู่ที่พื้นดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง บางทีหายไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งวันนะ บางคนก็อาจจะแบบ สองสาม วัน สี่ห้า วัน เป็นอาทิตย์แล้วแต่ นะคะ เออ เพราะว่านี่มันดวงทั่วไป มันดวงทั่วไปนะ โอเค ทีนี้ขอดูคำเอ่อ ขอดูการงานกันเลยดีกว่าของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ Six of Swords เบื่อกับงานที่ทำ อยากออกไปสู่โลกกว้าง แต่ก็ต้องจำใจทำนะคะ อืม แต่คุณก็ต้องจำใจทำ กับงานตรงจุดๆนี้ มันจะมีงานเก่าวิ่งเข้ามาหาคุณเป็นจ็อบพิเศษที่ทำให้คุณได้มีเงินเพิ่มขึ้นนะคะ ในบางคน ในบางคนบางกรณีนะจ๊ะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อกับการเงินดีกว่า สิบเหรียญ โอ้โห บอกแล้วว่าจะมีงานใหม่เข้ามา มีงานเล็กๆน้อยๆให้คุณเข้ามา มีเงินไพ่สิบเหรียญ มีเงินค่ะ จะมีเงินมีงานใหม่เข้ามาให้คุณ คราวนี้แหละทำงานกันอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้หาเงินเป็นระวิงดีกว่า หาเงินเยอะๆ หาเงินได้เยอะๆ อืม ไปโฟกัสเรื่องเงินเลย การเงินเป็นสิบเหรียญขนาดนี้ นะคะ ในสองวีคสุดท้ายนี้ในปักหลังแหละนะคะ แล้วแต่ดวงของใครจะการเงินคุณจะยาวนานมากแค่ไหนนะคะ ต้องดูว่าดาวประจำตัวของคุณด้วย ถ้าในเรื่องของบริษัทต้องดูด้วยว่าดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเอ่อ เอ่อกระดุมพระไหมนะคะ มันก็ต้องดู อันนี้เป็นไพ่ทาโร่แป้งไม่ได้ดูเรื่องเกี่ยวกับนั้น เอาเป็นว่าดูไพ่ทาโร่ ชัดเจนออกมาสิบ สิบ สิบเหรียญน่ะ นะคะ จะวิ่งเต้นหาผู้ใหญ่ ให้เขาหางานให้ จะทำงานเพิ่มเงินอะไรก็แล้วแต่ทำเลย คุณมีโอกาสหยิบอะไรเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น นะคะ ทำเถอะ อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้ขอดูคำแนะนำของคนโสด Make a effort Focus intention โอเค ถ้าคุณพร้อมที่จะลุยกับความรักก็จงโฟกัสกับมันไปเลย นะคะ ถ้าพร้อมจะลุยแล้ว แต่ไพ่บอกว่าให้คุณลองโฟกัสไปทีละเรื่องเลยนะรอบนี้ โฟกัสไปทีละ step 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 เริ่มคุยกันก่อนว่าเป็นยังไงแบบไหน นะคะ แล้วดูซิว่าคนคนนี้ทำตามเงื่อนไขเราได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ปล่อยผ่าน แล้วก็ต้อนรับคนใหม่เข้ามา คุณต้องเริ่มมีเงื่อนไขบ้างแล้วอ่ะไพ่แนะนำว่าคุณต้องเริ่มมีเงื่อนไขในความสัมพันธ์นี้มากแล้ว ไม่ใช่ก็อะไรอะไรให้คนให้คนใหม่ที่เข้ามาเป็นโจทย์อย่างเดียวเลยค่ะ แล้วเราก็เดินตามเขาไม่ได้แล้วนะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันต่อที่สถานะไม่ชัดเจนค่ะ Give you give your relationship a chance don't back down คุณมองว่านี่คือความรักถูกไหม คุณยังมองอยู่ว่านี่คือความรัก มันยังเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดี แล้วมันยังเป็นน้ำหล่อเลี้ยงที่ทำให้ชีวิตของคุณไปได้ต่อ ถ้าอย่างนั้นไพ่ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ถ้าคุณมองในมุมนั้น ถ้าคุณยังไหว โอเค แนะนำไพ่แนะนำว่า แต่ไพ่ก็รู้ว่าคุณจะอยากลองกับมันยังอยากให้โอกาสกับมันอยู่แหละ มองเรื่องนี้ให้เป็น ธรรมชาติว่าความรักต้องมีเรื่องของการเจ็บปวด เจ็บปวด ไม่มีใครได้ดั่งใจเราทุกอย่าง แล้วมันจะทำให้คุณ มีกำลังใจที่จะไปต่อ คงแนะนำเท่านี้จริงๆนะคะ อืม อ่ะ ต่อกันที่คนมีคู่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจ้ะ เซนซิทีฟมาก past life relationship คอยไว้จ้ะ พวกคุณยังมีสายสัมพันธ์ของ คุณยังมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันยังคลิกกันอยู่นะ หาให้ดีๆ นึกถึงวันเก่าๆ ว่าแบบ เฮ้ย เรากับเขาเคยมีเคมีอะไรร่วมกัน เราเคยคุยอะไรกันรู้เรื่อง เราเคยผ่านอะไรด้วยกันมา นำบรรยากาศเก่าๆนั้นมาแก้ปัญหากับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ณปัจจุบันนี้อยู่ นะคะ เพราะว่าพูดอะไรไปตอนนี้เซนซิทีฟมากๆกับทุกๆเรื่อง ณจุดๆนี้คุณลอง ไพ่เหมือนลองไพ่ให้แนะนำว่าให้คุณใช้วิธีเก่าที่เคยใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตคู่กลับมา remind กลับมาใช้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ก็โอเค ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ ทุกคนเลย โอเค โชคดีนะทุกคน สวัสดีค่ะ